สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดก็มีไฮไลท์จังหวะการทำคะแนนสวยๆของน้องๆวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบหก ไทยในศึกชิงแชมป์เอเชียนัดที่สองมาฝากค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องๆก็ลงสนามพบกับทางด้านอินเดียค่ะ และแมตช์นี้ก็ตามคาดนะไทยก็เอาชนะอินเดียไปได้แบบสบายๆเลยนะคะสามต่อศูนย์เซต ส่วนสกอร์เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะแอดขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเซตแรกกันเลย ซึ่งตอนนี้ไทยขึ้นนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะคะ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาสวยค่ะ เขาฟาดมาจังหวะนี้ยังดักไว้ได้นะคะ ลิเบโร่ อ่ะ ออมออมฟาด เขายังเซฟบล็อกไว้ได้ค่ะ ไปที่หัวเสาอีกครั้งหนึ่งฟาดมา ยังขุดได้ค่ะ อ่ะ under มาที่ออม ออมอีกครั้งหนึ่ง เขาก็ยังเหนียวค่ะ ยังไงเอ่ย เขาเคาะมาค่ะ อ่ะ ไทยดักไว้ได้เนี่ย เซตโค้งไปให้เอมม่าฟาด ได้ไหม ได้ไหมคะ โอเค ได้ค่ะ ไทยขึ้นนำสองต่อศูนย์ค่ะ เอมม่าจัดให้นะคะ ลูกนี้สวยๆ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีนะคะ ลูกนี้ ต้องฟรีบอลข้ามมาค่ะ ไทยได้รุกแบบเน้นๆ เล่นเร็ว เรียบร้อยค่ะ แม่ บอลเร็วนี่ก็ได้การเหมือนกันนะ โอเคเลยนะคะ บอลเร็วจากทางด้านน้องธัญรัตน์นะคะ เมื่อสักครู่นี้ อ่ะ เขาฟาดมายังดักไว้ได้ค่ะ อันเดอร์มาที่หัวเสา เคาะไป แรงไปหน่อยนะคะ ลูกนี้ กัปตันทีมของเราค่ะ น้องชยานุชนะคะ เมื่อวานนี้คือทำไป สิบสาม คะแนนเลยนะ top score เลยค่ะ ตัวเล็กแต่ว่ากระโดดสูงแล้วก็ตบหนักตบฝังมากๆเลย สไตล์เนี่ย คล้ายๆกับทางด้านดาวกติกาแก้วพินเลยนะคะ อ่ะ จังหวะนี้ฟาดไปเขาก็ยังเหนียวค่ะ แต่ว่าต้องฟรีบอลข้ามมา ยังไงเอ่ย เล่นเร็ว สวยงามค่ะ น้องธัญรัตน์นะคะ ตอนนี้ไทยขึ้นนำอยู่ แปดต่อสอง อ่ะ บอลแรกเขาสวยค่ะ เขาฟาดมา ยังขุดได้อ่ะ ไทยก็เหนียวนะ ตีสวนกลับไป เรียบร้อยไหมคะลูกนี้ เรียบร้อยค่ะ กัปตันทีมของเรานะคะ ชยานุช จำชื่อนี้ไว้ค่ะ ตัวตึงเลยนะ ตัวตึงแห่ง ยู สิบหก เลยนะคะ มา เขาเคาะมา ยังดักไว้ได้ค่ะ แต่ว่าต้องเคาะข้ามไป อ้าว ตีดีด้วยนะคะ ลูกนี้ บอลแก้ก็ทำได้ค่ะ นี่ไง บอลแก้ยังเป็นแต้มอ่ะ คิดดู เออ <laughs> ชยานุชนะ ชื่อนี้ดีจริงค่ะ เมื่อวานนี้ก็แบบเป็นทุกอย่างให้กับทีมเลยนะ ทั้งขุด ทั้งเสิร์ฟ ทั้งตบ คือแบบสุดยอดมากๆค่ะ อ่ะ มาต่อกันเลยนะคะ เขาหยอดลูกนี้ โอ้โห ต้องยอมเขานะ ลูกนี้เขาเล่นฉลาดค่ะ เขาไล่มาห่างนะคะ สี่ต่อสิบสอง อินเดียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมา บอลแรกสวย ขึ้นตีจากสามเมตร โอ้โห ลูกนี้แบบหนักจริงอะไรจริงอ่ะ สิบสามต่อสี่นะคะ มาดูนะคะว่าเซตนี้เนี่ย อินเดียจะถึงสิบไหม มาดูค่ะ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน เสิร์ฟไป บอลแรกเขาสวยค่ะ แต่ว่าบอลแรกเขาดีนะ อ่ะ ยังไงเอ่ย อืม ยังคลุกคลิกกันอยู่นะคะ ฟาดไป ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ลูกนี้เป็นของเขาค่ะ ออกไปนะคะ เขาไล่มาห้าต่อสิบสาม เขาเสิร์ฟมา อ้าว ไม่ผ่านตาข่ายนะคะ ติดเน็ตเองค่ะ สิบสี่ต่อห้า เสิร์ฟไป บอลแรกเขาสวย เขาเคาะมา อ้าว ไม่ผ่านตาข่ายนะคะ ลูกนี้เบาไปหน่อยค่ะ น้ำหนักมือเบาไปนิดนึงนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงปลายเซตแล้วนะคะ ซึ่งไทยก็นำอยู่ ยี่สิบต่อเจ็ด ค่ะ อินเดียยังไม่ถึง สิบ แต้มเลยนะ อ่ะ เขาฟรีบอลมานะคะ ลูกนี้เล่นเร็วเรียบร้อยค่ะ เป็นทางด้านธัญรัตน์นะคะ กดลงไป เซตแรกนี้ก็ใช้บริการน้องธัญรัตน์ค่อนข้างบ่อยเลย <laughs> ใช้บริการบอลเร็วน้องค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ เซตนี้ อ่ะ เซอร์ไป บอลแรกเขาไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ อ่ะ ผลักมา ได้รุกแบบเน้นๆ บอลเร็วอีกไหม ไม่ใช่ค่ะ มาหัวเสานะคะ ลูกนี้ มาหากัปตันทีมของเราค่ะ ชยานุชนะคะ ไม่เหลือค่ะ ลูกนี้ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาสวยค่ะ เล่นเร็วบ้าง แต่ว่าผิดจังหวะไปนะคะ ลูกนี้ ตีไปตีบล็อกยังรองไม่ได้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งเขาก็ยังเหนียว มา เขาฟาดสวนกลับมาติดบล็อกเราบ้างนะคะ อยู่เลยนะคะ อยู่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าโดนใคร น่าจะเป็นทางด้านเอมม่านะคะ เมื่อสักครู่นี้ อ่ะ บอลแรกเขาไม่ดีค่ะ ลูกนี้ อ่ะ ฟรีบอลข้ามมา มา เร็วไหม เร็วค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเซตนี้เนี่ยใช้บริการธัญรัตน์แบบรัวๆเลยค่ะ แล้วน้องตีได้ใจนะ ตีดีด้วยอ่ะ เออ ขึ้นทีนี่คือเป็นแต้มตลอด อ่ะ ยังไงเอ่ย เล่นเร็วอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังได้อยู่ค่ะ <laughs> ก็ยังได้อีกนะคะ สำหรับบอลเร็วของไทยค่ะ จบเลยนะคะ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ค่ะ เซตแรกนี้อินเดียก็ทำคะแนนได้ไม่ถึง สิบ คะแนนนะคะ ได้เพียงแค่ เจ็ด คะแนนเท่านั้นค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่เซตที่สองกันนะคะ บอลแรกไทยสวยค่ะ เล่นเร็ว โอเค เริ่มต้นด้วยบอลเร็วเลยนะคะ สำหรับไทยอ่ะ ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ค่ะ เป็นทางด้านน้องประภานันท์นะคะ เมื่อสักครู่นี้ อ่าบอลแรกเขาไม่ดี เอส ไหม เอส ค่ะทุกคน สองต่อศูนย์ค่ะ ไปเลยลูก ยาวไปยาวไปนะลูก <laughs> อ่ะบอลแรกเขาไม่ดีค่ะ เขาฟรีบอลข้ามมา มาดูนะคะ เร็วอีกไหม ไม่เร็วค่ะทีนี้ นี่เลย ยกโค้งมาที่พี่หลังนะคะ ลูกนี้ อ่า เป็นทางด้านน้อง อ่า อุมารินนะคะ กดลงไป ตอนนี้เขาก็ไล่มาหนึ่งต่อสี่นะคะ บอลแรกไทยไม่ดีเท่าไหร่ เขาไป ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ไหม ไม่ทันแล้วค่ะ เป็นคะแนนของไทยนะคะ ทำยังไงก็เป็นแต้มอ่ะ เออ มีทั้งลูกหนักลูกเบานะคะ ไทยก็สุดยอดเลย เล่นฉลาดนะ ชุดนี้คือแบบดูดีเลยอ่ะ หุ่นก็เฟี้ยวฟ้าวใช้ได้เลยนะคะ หุ่นแบบเพียวเลย คล่องตัวด้วย ชุดนี้โอเคค่ะ ยกไปที่หัวเสาขึ้นฟาด ยังอยู่ไหมคะ ยังอยู่ค่ะ เขาต้องฟรีบอลข้ามมา ได้รู้อีกครั้งหนึ่ง แทรกมาจังหวะนี้ โอ้โห อินเดียมาเหนียวซะงั้นนะคะ อินเดียมาเหนียวซะงั้น <laughs> อินเดียมาเหนียวซะงั้น <laughs> ลิ้นจะพันกันไปไหนก่อน <laughs> มา ตีไป เขายังดักไปได้ค่ะ อ่ะ ล้น ยังไงเอ่ย คลุกคลิกกันอยู่ เขาเคาะมา ยังอยู่ค่ะ ล้นข้ามไป มา เขาข้ามมา ไทยก็เหนียวนะคะ ฟาดไปจังหวะนี้ เรียบร้อยค่ะ เอ้า ออกเหรอ ฮะ ออก แม่ โอ้โห ลูกนี้แบบตีแรงมากเลยนะ แต่ว่าออกไปค่ะ เขาเสิร์ฟมา บอลแรกสวย ฟาดไป ยังอยู่ อ่า ไม่ได้แล้วค่ะ ฟาวหรือเปล่า อินเดียฟาวนะคะ อ่ะ ไทยเสิร์ฟไป เอส ไหมคะ เอส ค่ะ เก้าต่อสามค่ะ อ่ะ หลุดออกไปนะคะ ลูกนี้ แหม ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขาบ้างเนาะ อินเดียไล่มาห่างนะคะ สี่ต่อเก้า บอลแรกสวยค่ะ ขึ้นตี โอเค สวยงามนะคะ กดลงไปลูกนี้ ใครเนี่ย ตัวเล็กมาก คือมองไม่รู้เลยนะว่าเป็นใคร <laughs> สงสารสายตาตัวเองมาก จ้องจนแบบปวดตาไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> แต่ก็ดีกว่าไม่มีให้ดูเนาะ อ่ะ ลูกนี้เขาก็เสียไปนะคะ ตีเสียไปเองค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหลักสิบแล้วนะ ไทยขึ้นนำสิบสองต่อสี่ เขาต้องฟรีบอลข้ามมา ได้รู้แบบเน้นๆเร็ว โอเค โอเคเลยค่ะ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ เขาเคาะมายังขุดไว้ได้นะคะ เล่นเร็วได้ไหม ยังไม่ได้ค่ะอ่ะแต่ว่าเขาฟาวค่ะ ฟาวอีกแล้วนะ อินเดียนะ สิบเจ็ดต่อเก้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้ คะแนนไทยก็แบบไหลแบบรัวๆเลย แต่ว่าลูกนี้ต้องให้เขาค่ะ เขาไล่มานะคะ สิบต่อสิบเจ็ด มา อินเดียเสิร์ฟมา บอลแรกสวย เล่นเร็วไหม ไม่ใช่ค่ะ อ่ะ ยังเหนียว อินเดียยังเหนียว ฟรีบอลข้ามมา ออกไปเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีค่ะ เคาะมา อ่า เบาไปหน่อยนะคะ ลูกนี้เหมือนจะแป๊กนะ เหมือนจะแป๊กค่ะ สิบเก้าต่อสิบ ไปแล้วตอนนี้ อ่า บอลแรกไม่ดีค่ะ อินเดีย เขาฟาดมา ยังดักไปได้ค่ะไทย คุณตีไปจังหวะนี้ ติดบล็อกยังรองไปได้ ยังไงเอ่ย คุณตีจากสามเมตรเข้าไป โอเค เรียบร้อยนะคะ ไทยเล่นฉลาดนะ เอ่อ พิชยดานะคะ หมายเลขห้าค่ะ เมื่อสักครู่ ถ้าดูไม่ผิดนะ ตัวเล็กมากอะ มา เขาฟรีบอลข้ามมา เล่นเร็ว โอเค โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายเซตแล้วนะคะ ไทยขึ้นนำอยู่ ยี่สิบสามต่อสิบเอ็ด ค่ะ แต่ว่าลูกนี้เสิร์ฟออกไปนะคะ เขาไล่มา สิบสองต่อยี่สิบสาม เซตนี้เดียวก็ขึ้นหลักสิบนะ เขาเสิร์ฟมา บอลแรกสวยค่ะ ฟาดไปจังหวะนี้เขายังเหนียวนะคะ รับล้นข้ามมา ยังไงเอ่ย อีกครั้งหนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะคะ อุมารินนะคะ กดลงไป พลิกเน้นลงไปค่ะ ลูกนี้ set point ค่ะ ยี่สิบสี่ต่อสิบสอง อ่ะ บอลแรกเขาสวย เขาผลักมา ยังขุดได้ค่ะ ยังไงเอ่ย จบไหม จบไหม เขาฟาดมา โอเค จบนะคะ จบเลย เซตที่สองนี้ก็ไทยนะคะ ชนะไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ค่ะ มาต่อกันที่เซตที่สามกันเลยนะคะ อ่า แต่ว่าคะแนนแรกเป็นของอินเดียนะ ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ค่ะ เขาเสิร์ฟมา บอลแรกสวย เล่นเร็ว ยังอยู่ค่ะ เขายังเหนียว อ่า แต่ว่าฟาวอีกแล้ว อินเดียฟาวบ่อยมากเลยนะ แมตช์เนี้ย ไทยเล่นมาหนึ่งเท่าค่ะ เสิร์ฟไป บอลแรกเขาไม่ดีเท่าไหร่นะคะต้องฟรีบอลข้ามมา ไทยได้รุกแบบเน้นๆ ฟาดไปยังอยู่ค่ะ ยังไงเอ่ย เขาตีสวนกลับมาไทยก็ยังเหนียวค่ะยังขุดไว้ได้ อีกครั้งหนึ่งโอเค ทะลุบล็อกลงไปนะคะ ลูกตบของทางด้านอุมารินค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ อ่ะ เล่นเร็วลูกนี้โอเคสวยงามค่ะ สวยงามนะคะ ธัญรัตน์นะคะกดลงไป ไทยขึ้นนำสามหนึ่ง อ้าวเอสเลยค่ะ สี่หนึ่งนะคะ อ่ะจบเร็วๆไปเลยลูกจบเร็วๆไปเลย มา เสิร์ฟไป บอลแรกไม่ดีค่ะ อ้าวไม่มีใครเล่นอีกนะคะแหม เสิร์ฟไป บอลแรกไม่ดีค่ะอ้าวเอสเลยค่ะ เอสเลยนะคะ สิบเอ็ดต่อสามค่ะเอาตอนนี้ตัดมาสิบหกต่อห้าแล้วนะคะกลางเซตแล้ว เอสอีกแล้วค่ะ เอสรัวๆเลยนะคะสิบเจ็ดต่อห้าค่ะเซตนี้เป็นไงเนาะอินเดียเนาะถึงสิบคะแนนไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ เสิร์ฟไปอ้าวติดเน็ตไปนะคะ คะแนนที่หกของอินเดียมาแล้วค่ะ อ่ะเขาเสิร์ฟมาบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ ฟาดไปได้ไหม โอ้โหตีสูงไปนิดนึงนะคะลูกนี้ เป็นคะแนนของเขาอ่ะอ่ะบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ อีกครั้งหนึ่งยอดโอเค ลูกนี้สวยงามนะคะน้ำหนักมือเนี่ยเป๊ะเลยหยอดลงหลังบล็อกเลยค่ะ แก้ตัวได้สำเร็จนะคะ ทางด้านพิชยาดาค่ะ ยังไงเอ่ยอ่าเป็นคะแนนของไทยนะคะลูกนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบสองต่อแปดค่ะ จะถึงสิบคะแนนไหมนะอินเดียนะ อ่าบอลแรกสวย ฟาดมาโอ้โหลูกนี้หนักจริงเด้อหนักจริงเด้อลูกนี้เด้อ <laughs> ต้องให้อินเดียนะคะลูกนี้ เก้าต่อยี่สิบสองค่ะ มาถึงสิบไหมมาลุ้นกัน บอลแรกไทยสวย ฟาดไป เรียบร้อยค่ะโอ้โหตีหนักนะบีหลังของไทยเนี่ยทั้งสองคนเลยนะ ทั้งเอมม่าแล้วก็น้องอุมารินเลยนะคะตีหนักทั้งคู่เลยแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นทางด้านอุมารินค่ะ เสิร์ฟไปบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ยังไงเอ่ยยังอยู่ค่ะ อ่าแต่ว่าเป็นคะแนนของไทยนะคะฟาวอีกแล้ว ยี่สิบสี่ต่อเก้าค่ะ แมตช์พอยต์ ไม่ถึงหรอ ไม่ถึงสิบหรอ เสิร์ฟไป อ้าว ออกไป โอ้โห ถึงจนได้นะคะ อินเดียถึงสิบนะ อ่ะเสิร์ฟมา บอลแรกสวย จบเลยไหมคะ จบเลยไหม จบไหมคะ จบค่ะ จบเลย ยี่สิบห้าต่อสิบนะคะ ไทยเอาชนะไปได้ค่ะในเซตที่สาม เป็นทางด้านอุมารินนะคะ ตบปิดแมตช์นี้ให้กับไทยค่ะ สรุปนะคะ แมตช์นี้ก็เป็นน้องๆไทยเรานะคะเอาชนะไปได้สามต่อศูนย์เซตเลย ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบ ค่ะ ก็ถือว่าน้องๆไทยเราก็สตาร์ทได้ดีนะคะ คว้าชัยชนะมาครองเนี่ยสองนัดติดเลย แต่ว่าการเจอกับออสเตรเลียแล้วก็อินเดียเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะชี้วัดอะไรได้นะคะ เพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ได้ยากนะสำหรับไทย ถือว่าเป็นงานสบายๆเลย แต่ว่าสำหรับพรุ่งนี้เนี่ยที่เจอกับทางด้าน Chinese Taipei นะคะ อันนี้คือแบบของจริง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าแมตช์เจอกับ Chinese Taipei เนี่ยจะออกหัวหรือว่าออกก้อยค่ะ ไผ่เป็นไผ่นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นไฮไลท์มันๆที่อาร์ตหยิบยกนำมาฝากทุกท่านในคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ